สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Story Behind Espresso Bar ครับ เรื่องเล่าหลังบาร์กาแฟครับ ใน อี พี นี้ครับผมอยากจะมาเล่า อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กับการทำงานกับคน Gen Z ครับ Generation Z คน Gen Z ซึ่งตัวผมเองครับ เป็นคน Gen Y ผมเคยคุยกับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่เป็นคน Gen Y หรือคุยคุยกับพี่ๆน้าๆที่เป็นคน Gen X หลายๆคนจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับคน Gen Z คน Gen Z เนี่ยแหละครับ Generation Z เนี่ยแหละ ก็น้องๆ พวกนี้ก็จะอายุแบบ ยี่สิบ ยี่สิบ ต้นๆนะครับ ซึ่งการทำงานร่วมกับคน Gen Z ครั้งนี้ก็เป็นการทำงานที่เจอกันในร้านกาแฟในในใน part ที่เป็นอาชีพบาริสต้าเนี่ยนะครับ ซึ่งคนหลายๆคนเนี่ยมันจะพูดว่าคน Gen Z เนี่ยมันจะมีความไม่อดทนเอาซะเลย หรือว่าบางครั้งมีความ เรียกว่าไงอะก้าวร้าว ไม่มีสัมมาคารวะ ไม่เคารพผู้ใหญ่ ซึ่งคน Gen X Gen Y ส่วนใหญ่จะไม่ชอบ อ่ะโอเค จากประสบการณ์ครั้งนี้มันผ่านไปเร็วมากเลย อ่าประสบการณ์ครั้งนี้ครับ เจอในสมัยที่ทำงานในบาร์กาแฟเอสเปรสโซ่บาร์ครับ ซึ่งก็ได้เจอกับน้อง Gen Z ตัวผมเองเป็นคน Gen Y นะครับ ก็ได้เจอกับน้อง Gen Z ซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็น่าจะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ซึ่งจากการที่เคยคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ เป็นคน Gen X Gen Y หลายๆ คนเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ค่อยชอบคน Gen Z กัน ไม่ค่อยชอบเด็กๆกัน บ้างก็ว่าเป็นเด็กไม่มีสัมมาคารวะ เป็นเด็กที่ไม่มีความอดทน เป็นเด็กที่เถียงผู้ใหญ่ เป็นเด็กที่ไม่น่ารัก ส่วนตัวผมเนี่ยก็สัมผัสกับน้อง แต่มีประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ที่ที่ทำให้ผมเนี่ยก็เกิดรู้สึกว่า อ๋อ จริงๆ แล้วคน Gen Z เขาเป็นแบบนี้ เรา เราแค่ไม่เข้าใจเขาเองอะแหละ จริงๆ ไม่มีอะไรเลย เรื่องก็ ก็คือน้องเนี่ยมาทำงานร่วมกันที่ร้าน ซึ่งน้องเป็นคนที่เป็นเด็กที่ผมรู้สึกว่าน้องเก่งมากเลย หลายๆคนที่เคยทำงานที่ร้านร่วมกันเนี่ย แต่น้องคนนี้เป็นคนที่ผมรู้สึกว่าคนนี้เก่งจริงๆ น้องเก่งมากครับ หลังจากหลังจากช่วงเวลาสั้นๆที่เราได้พบเจอกันในการทำงานร่วมกันเนี่ย หลังจากที่ หลังจากที่น้องได้ลาออกจากร้านไป น้องไปทำงานร้านใหม่ โห น้องไปถึงการแข่งขัน ไปถึงการแข่งขันระดับประเทศ ไปถึงการประกวด ชงกาแฟในระดับประเทศเลยอ่ะคือน้องเก่งจริงๆ ต้อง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 ยอมรับจริงๆอ่ะทีนี้ประเด็นอะไรที่ที่เราเจอกันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน้องน้องไม่โอเคหลายๆคนก็รู้สึกว่า น้องอยากก้าวร้าว สำหรับคน Gen Z ก็คือจากการทำงานร่วมกันนะครับผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้เก่งมากแล้วผมมีความสุขกับการทำงานกับน้องคนนี้มากแต่ว่าอาจจะด้วย ประสบการณ์ที่ไม่ดีในการทำงานที่ร้านหรือความไม่พอใจของน้องที่น้องอาจจะรู้สึกว่าน้องน่าจะ ไปได้มากกว่านี้หรือดีได้มากกว่านี้ในร้านกาแฟร้านหนึ่งอะไรเงี้ยครับซึ่งผมน้องเขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาจะลาออก ทีเนี้ย ผมก็เลย จริงๆผมต้องบอกว่าผมเสียใจนะผมเสียดายน้องคนนี้น้องคนนี้เก่งมาก เสร็จแล้วผมก็เลยขอร้องเขาว่า เออ ไหนๆจะลาออกแล้วเนี่ยชงกาแฟให้พี่กินสักแก้วสิ พี่ขอเอาเป็นแก้วที่แบบ สุดฝีมือของเราเลยนะอะไรเงี้ย อ่ะผมผมก็รอน้องเขาก็ชงชงทิ้งไปสามแก้วครับ ชงกาแฟทิ้งไปสามแก้วชงแล้วก็เททิ้งชงแล้วก็เททิ้ง ผมก็ อืม สามแก้วแล้วอะไรวะทำไมชงแล้วเททิ้งชงแล้วเททิ้ง จนแก้วที่สี่อะครับน้องก็น้องก็เอามาให้ผมดื่ม เอากาแฟแก้วที่สี่มาให้ผม ซึ่งซึ่งผมก็รู้สึก โอ้ได้กินแล้วว้าวตื่นเต้น พอผมดื่มกาแฟ มันเป็นลาเต้ร้อนครับ ลาเต้ร้อนถ้วยนั้นผมดื่มเข้าไปผมรู้สึกประทับใจมากเลยผมรู้สึก เฮ้ย คือผมรู้สึกว่าเขาเก่งอยู่แล้วในความรู้สึกผมนะ แล้ว ในร้านเนี่ยผมชงกาแฟแล้วผมรู้สึกว่ากาแฟรสชาติอย่างเงี้ยในร้านเนี่ย มีผมมาชงได้ผมไม่เคยเจอใครชงได้ ฟังแล้วดูอาจจะอาจจะดูโมๆนะครับแต่ว่า จากการที่ ผมก็ติดค้างไว้เหมือนกันว่าตอนที่ผมเล่าว่าผมผมเคยไปฮ่องกงแล้วผมกลับมาเนี่ยจริงๆอย่างที่ผมบอกครับร้านกาแฟร้านนี้กาแฟดีมากและมาตรฐานสูงมาก กาแฟของร้านนี้เป็นกาแฟที่ ผมบอกว่า ไม่รสชาติดีไม่อายใครเลยแหละ รสชาติแบบว่า สู้กับต่างประเทศก็ได้ครับ เดี๋ยวผมขอติดเรื่องฮ่องกงไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง พอย้อนกลับมาที่กาแฟแก้วที่สี่เนี่ยที่น้องชงให้ผมอะครับ ผมก็ดื่มปุ๊บ ผมก็ โห มันทำรสนี้ได้ด้วยเว้ย ซึ่งปกติรสรสชาติอย่างเงี้ยผม คือประสบการณ์เราเราทำมาเยอะครับเราก็รู้ว่าเออรสชาติอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยมันทำยังไง เราก็มีวิธีของเราเนาะเราก็ต้องมีสูตรเนาะ เสร็จแล้ว ผมก็เลยถามน้องเขาครับว่า เฮ้ยแก้วนี้ชงไงอ่ะ รู้ไหม สิ่งที่เขาตอบมาคืออะไร แล้วพี่คิดว่าหนูชงยังไงล่ะ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับคือประเด็น แล้วพี่คิดว่าหนูชงยังไง ถ้าเรามองแบบอาวุโส ความเคารพนับถือยำเกรงครับใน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 เขาเอ่อในสไตล์ไทยเนี่ยระบบอาวุโสคำพูดนี้เป็นคำพูดที่ก้าวร้าวใช่ไหมครับเป็นคำพูดที่ไม่มีสัมมาคารวะใช่ไหมครับแต่ไม่รู้อะไรเหมือนกันครับในในวินาทีนั้นที่ผมได้ยินคำที่น้องพูดอย่างเงี้ยผมกลับไม่คิดและก็ไม่ได้รู้สึกว่าน้องเขาก้าวร้าวอะไรน้องเขาก็แค่ถามผมกลับมาว่าแล้วพี่คิดว่าหนูชงยังไงผมไม่ได้รู้สึกว่าเขาก้าวร้าวกับผมซึ่งในกรณีนี้คนอื่นมองว่าน้องอะก้าวร้าวแต่ผมผมไม่ได้รู้สึกว่าน้องก้าวร้าวใส่ผมผมก็เลยบอกว่าเออจากประสบการณ์ของพี่นะพี่คิดว่าน้องเนี่ยน่าจะชงด้วยอัตราส่วนประมาณเท่านี้ดึงกาแฟมาประมาณเท่านี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้ซึ่งในองค์ประกอบโดยรวมที่ผมบอกให้น้องเขาฟังไปครับน้องเขากลับทำสีหน้าตกใจใช่พี่รู้ได้ไงอ่ะเห็นไหมครับมันมันมันพลิกไปเลยอ่ะหน้ามือเป็นหลังตีนเลยอ่ะแค่แค่ชั่ววินาทีเดียวที่ที่เราคุยกับเขาอ่ะถ้าเป็นคนอื่นที่มองว่าเขาก้าวร้าวเนี่ยมันบริบทในการสนทนามันจะพลิกไปเลยครับแต่ในกรณีเนี้ยในวินาทีนั้นน่ะที่ผมคิดอย่างเงี้ยผมก็บอกเขาเออพี่ว่าเราน่าจะทำประมาณนี้เนาะเพราะจากประสบการณ์พี่รสชาติอย่างนี้พี่เคยทำได้อะไรเงี้ยปรากฏว่าเออน้องเขาเอ้ยเขาใช่ครับแล้วมันกลายเป็นว่าเหมือนเราซื้อใจเขาไปเลยอ่ะเหมือนเราแบบได้ใจเขาไปเลยอ่ะเหมือนเขารู้สึกว่าเราอ่ะก็รู้จริงนะเราก็เก่งเขามันเหมือนกับเป็นความรู้สึกแบบเคารพนับถือกันในหน้างานในการทำงานร่วมกันนะครับไม่มีเรื่องของอายุเข้ามาเกี่ยวข้องเลยไม่มีเรื่องของเจเนอเรชันเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเขาเก่งอ่ะคือเราก็ต้องบอกว่าเราเราก็คิดว่าเราก็เก่งประมาณนึงแหละแต่เขาก็เก่งแล้วเราเป็นคนจากคนเนี่ยคนละเจเนอเรชันกันแล้วแบบมาเจอกันในที่ทำงานแล้วแล้วเขาชงกาแฟรสชาติดีๆอย่างนี้ให้เราได้เราก็รู้สึกประทับใจมากบวกกับคำถามที่เขาถามมาแล้วเราตอบคำถามเขาได้กลายเป็นว่ามันซื้อใจกันได้เฉยเลยกลายเป็นว่าโหเราเราเราสนิทกันอะเราโอเคกันนะแล้วเราทำงานร่วมกันสนุกมากเลยแล้วเรารู้สึกว่า มันมีความไว้ใจมีความเชื่อใจกันเพิ่มขึ้นในในในที่ทำงาน เรามั่นใจว่าน้องเก่งน้องจะรับมือกับ ลูกค้ารับมือกับงานที่มันเข้ามาได้อะไรเงี้ย บวกกับความอายุน้อยที่เขามีความร่างกายที่เขาสด ร่างกายเขาแข็งแรง เช้าเช้าละร้อยกว่าสองร้อยแก้วก็หนักนะครับสำหรับ สำหรับบาร์กาแฟแต่ว่าน้องเขาก็รับมือได้สบายซึ่งแบบอืม ความสามารถก็ดีอายุก็ดีเขายังไปได้อีกไกล บวกกับ ถ้าเขาได้เจอคนที่เข้าใจเขานะเขาจะยิ่งไปไกล เนี่ยครับการทำงานกับคน Gen Z บางทีมันก็ไม่ได้แย่นะครับแต่แค่เราถ้าเราเข้าใจเขา เราเรา เราไม่มีอคติหรือเราไม่มีอะไรกับเขาผมว่ามันก็กลายเป็น ประสบการณ์ที่ดีไปเลยด้วยซ้ำว่าเออเฮ้ยฉัน คน Gen Z มันไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนฉันพูดหรือเป็นอย่างที่พี่ฉันพูดนะว่ามันเป็นเป็นอย่างนั้น ก็มาเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ครับ ขอให้สนุกสนานฮะขอบคุณครับ